สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul ช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นการทำนายในซีรีส์ที่ว่า ลักษณะเนื้อคู่ที่ชาวราศีต่างๆจะได้พบเจอในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2565 นะครับผมแต่ก่อนอื่นแล้ววันนี้จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีกรกฎนะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมนะครับสวัสดีชาวราศีกรกฎทุกๆท่านด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามเกือบๆจะ 10,000 ท่านแล้วนะครับผม 9,000 กว่าท่านแล้วนะครับเดี๋ยวครบ 10,000 ขั้นเนี่ยจะมีการจับรางวัลนะครับผมแจกของรางวัลน่าจะเป็นรางวัลใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมรายสัปดาห์นะครับผมดูดวงฟรีคนละ1คำถามนะครับในวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นนะครับผมใครมีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับทุกๆเสาร์นะครับแล้วก็ในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมนะครับที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมส่วนกิจกรรมรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็จะบอกให้ด้วยนะครับผมว่าได้คิวเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับลักษณะเนื้อคู่ที่ชาวราศีกรกฎจะได้พบเจอนะครับและดวงความรักของคุณในช่วงครึ่งปีแรกนี้ของเขากับของคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะครับผมเอามาเริ่มกันเลยนะครับขอลักษณะเนื้อคู่ ที่ชาวราศีกรกฎนะครับ จะได้เจอ ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2565 นี้ด้วยนะครับผม ขอลักษณะเนื้อคู่นะครับ ที่ชาวราศีกรกฎนะครับผมสำหรับลักษณะเนื้อคู่ของชาวราศีกรกฎคนนี้นะผมคนคนนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีความเป็นมิตรสูงมากๆนะครับผมมีความแบบว่าเป็นเพื่อนเยอะเป็นแบบว่าเป็นคนที่อัธยาศัยดีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายนะผมชอบเฮฮาปาร์ตี้มากพอสมควรนะครับผมที่สำคัญเนี่ยเขาจะคุยกับคุณได้แบบว่าแทบทุกเรื่องนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นได้ทั้งคนรักเป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องให้กับคุณได้เลยนะครับผมคุณมีอะไรสามารถคุยกับเขาได้แบบสบายใจนะผมคุยได้แทบทุกเรื่องนะครับผมแต่คนคนนี้นะผมมีบางครั้งเขาก็มีซีนแบบว่าดุมีอารมณ์แบบว่าแข็งเอาแต่ใจแล้วก็ใจร้อนมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมเป็นหนุ่มหรือสาวที่ค่อนข้างจะใจร้อนนะครับผมแล้วก็มีความเด็ดขาดมีความเป็นเผด็จการซ่อนอยู่ในตัวเองเหมือนกันนะครับผม ถึงแม้ว่าโดยปกติแล้วคุณจะคุยกับเขาได้แทบทุกเรื่องนะครับผมแต่คนคนนี้นะครับผมเวลาบทที่เขาจะแข็งเนี่ยเขาก็แข็งโป๊กเลยนะครับผมบทที่ไม่อยากคุยเนี่ยโอ้ยคุณไปงัดปากเขาเขาก็จะไม่คุยเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นคนคนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่เข้าใจคุณทุกอย่างนะผมแต่ในใจลึกๆเขาเนี่ยก็มีความแข็งมีความเป็นตัวของตัวเองสูงด้วยเช่นกันนะครับผมบางทีฉากหน้าเขาเหมือนจะยอมคนนะครับผมเหมือนจะยอมคนเหมือนเฮฮาปาร์ตี้แต่คนคนนี้จริงๆแล้วแอบมีโลกส่วนตัวนะครับผมอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอ่อนนอกแข็งในนะผมรอบข้างคนดูภายนอกเขาเนี่ยจะดูเหมือนว่าเขาไม่มีอะไรนะผมแต่จริงๆแล้วข้างในจิตใจเขาเนี่ยแอบแข็งนะครับผมแอบมีความดุนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เขาพูดคำว่าไม่ขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับผมทุกคนต้องหยุดนะครับผมทุกคนต้องฟังเขานะครับผมเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีเหตุมีผลแล้วก็มีความเป็นเผด็จการซ่อนอยู่ในตัวเองไม่ใช่น้อยเลยนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่คิดมากพอสมควรเลยนะบุคลิกภายนอกเขาเหมือนเป็นคนไม่คิดอะไรนะผมเหมือนกับเป็นคนที่แบบว่าอัธยาศัยดีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายอย่างที่บอกนะคนคนนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีบุคลิกที่ขัดกันนะครับผมค่อนข้างจะภายในกับภายนอกนี่เขาต่างกันมากๆเลยนะครับผมอาจจะเป็นคนที่อ่อนนอกแข็งในนะผมดูภายนอกเขาเนี่ยเหมือนจะว่าจะเป็นคนสบายๆง่ายๆนะผมแต่ข้างในเนี่ยผมแอบคิดเยอะนะครับผมแอบคิดเยอะแอบคิดว่าเอ้ยคนนู้นอย่างงู้นนะคนนี้อย่างนี้นะเป็นคนที่รู้จักการคิดรู้จักการมองคนนะครับผมแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยอาจจะมองโลกในแง่ร้ายไปสักนิดนึงนะครับผมเป็นคนที่คิดมากนะผมแต่ดูภายนอกเขาเนี่ยเป็นคนที่มารยาทดีนะผมมารยาททางสังคมดีมากดูแบบว่าดูเป็นมิตรนะครับผมดูเป็นมิตรดูเข้ากับคนง่ายนะผมเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีมารยาททางสังคมนะครับผมแต่ว่าคนคนนี้เนี่ยเวลาที่มองอะไรเนี่ยเขามองลึกซึ้งนะครับผมเขามองเจาะลึกไปถึงจิตใจคนและมองไม่ค่อยจะพลาดเอาซะด้วยนะครับผมถือว่าเป็นคนที่มีสายตามองคนได้เฉียบแหลมมากนะผมแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดเยอะนะครับผมค่อนข้างจะคิดเยอะคิดซับคิดซ้อนนะผมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะว่าคนคนนี้จะมีความเป็นเผด็จการนะเพราะว่าเขามองอะไรค่อนข้างจะละเอียดนะครับผมบทที่เขาจะพูดคำว่าไม่ขึ้นมาเมื่อไหร่แปลว่าเขาคิดขึ้นมาแล้วนะผมบทที่เขาคิดว่าใช่เนี่ยโอ้โหไม่ค่อยจะผิดพลาดนะครับผมอาจเป็นคนที่มองอะไรขาดนะผมมองอะไรขาดโดยเฉพาะมองคนขาดมากๆนะผมแล้วก็เป็นคนที่ทำงานไม่ค่อยจะหยุดนิ่งนะครับผมเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในการทำงานมากๆนะผมอาจจะทำงานเกี่ยวกับการค้าขายหรืออาจจะเป็นพวกเซลล์พวกอะไรต่างๆที่ต้องไปพบปะผู้คนเยอะแยะมากมายก็เป็นไปได้นะผมนั่นแหละครับผมทำให้เขามองคนได้ขาดนะผมมองคนขาดมองคนทะลุแล้วก็ทำให้เขามีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายนะผมเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งนะครับผมมองคนเก่งแล้วก็มีความฉลาดล้ำลึกมากๆนะผมแล้วก็เป็นคนที่มองการไกลเอาซะด้วยนะผมเขาจะเป็นคนที่อันนี้จุดเด่นที่สุดของเขาเลยนะผมเขาจะเป็นคนที่ไม่ได้มองแค่ตรงนี้นะผมมีจุดเด่นทางความคิดมากๆฉลาดมากๆนะผมเนื้อคู่ที่ชาวราศีกรกฎจะได้เจอนะผมจะเป็นคนที่เวลาเขามองอะไรเนี่ยเขาจะไม่ใช่1 2 3นะผมแต่เขาจะไปที่4 5 6 เลยนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะตามความคิดเขาไม่ค่อยจะทันนะครับผมอาจจะดูภายนอกเขาเนี่ยดูเหมือนเฮฮาดูเหมือนไม่มีอะไรดูเหมือนเป็นคนง่ายๆสบายๆนะผมแต่คนคนนี้แอบคิดทับคิดซ้อนนะผมเพราะไพ่ขึ้นมาทั้ง9ดาบแล้วก็3ไม้เท้าเป็นบทสรุปซะด้วยนะผมเพราะฉะนั้นคนคนนี้เป็นคนที่คิดอะไรละเอียดรอบคอบมากกว่าที่คนภายนอกเห็นเยอะนะครับผมแต่ว่าคุณน่าจะเป็นคนรู้ดีที่สุดเพราะว่า คุณเป็นคนที่ใกล้ตัวเขามากที่สุดและคุณน่าจะเป็นคนที่เขาพูดในความคิดหรือว่าสิ่งที่เขาอยู่ในใจมากที่สุดนั่นแหละครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎสำหรับเนื้อคู่ที่คุณจะได้พบเจอในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2565 นี้นะครับผม ต่อไปนะผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับว่าเขาเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับเนื้อคู่ที่คุณจะได้พบเจอในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2565 นี้นะครับผมขอ ลักษณะเนื้อคู่นะครับ <coughs> ที่ชาวราศีกรกฎนะครับจะได้พบเจอนะครับผม บุคลิกภายนอกของเขาก็อย่างที่บอกแล้วผมเขาเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเอามากๆนะผมอย่างที่บอกแล้วเขาเป็นคนที่มารยาททางสังคมดีมากๆนะผมถึงแม้ภายในใจเขาเนี่ยแอบคิดซับคิดซ้อนหรือว่าแอบมีความเป็นเผด็จการหรืออะไรต่างๆก็ตามนะผมเป็นคนที่อ่อนนอกบุคลิกนำของเขาเลยเขาเป็นคนที่อ่อนนุ่มอ่อนโยนดูแบบว่าสุภาพเรียบร้อยนะผมแต่อย่างที่บอกคนคนนี้อย่าไว้วางใจนะผมเป็นคนที่แข็งนะแต่เขาแข็งอยู่ข้างในนึกออกไหมครับภายนอกเขาเหมือนกับยังไงก็ได้แต่ข้างในเขาแอบคิดแอบคำนวณเอาไว้แล้วว่าเฮ้ยไม่ได้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับผมเป็นคนที่ทันคนมากๆฉลาดมากๆนะผมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเป็นคนที่หาเงินเก่งด้วยครับผมเขาเป็นคนที่หาเงินเก่งนะครับผมค่อนข้างจะมีทรัพย์สินมากนะผมเพราะเขาเป็นคนที่ฉลาดนะผมเป็นคนที่รู้จักการวางตัวนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ มีความเติมเต็มกับชีวิตได้ดีมากๆนะผมหาเงินหาทองเก่งมากในบางคนเนี่ยอาจจะมีฐานะที่ค่อนข้างจะร่ำรวยนะผมแต่ไม่น่าแปลกใจนะเพราะคนคนนี้ฉลาดมากนะผมวางตัวเก่งมากเข้าสังคมเก่งมากก็ไม่แปลกที่เงินทองจะไหลมาเทมาหาเขาอยู่เป็นประจำนะครับผมแล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแลคุณดีนะผมค่อนข้างจะดูแลคุณดีถึงแม้จะแอบดุคุณบ้างก็ตามนะผมแอบดุแอบมีความเผด็จการอะไรบ้างก็ตามแต่เขาจะรู้ว่าเขาจะดูแลคุณมันยังไงนะผมเขาจะคิดคำนวณเผื่อเอาไว้ทุกๆอย่างเพื่อที่เขาจะดูแลคุณได้นะผมถึงแม้ในบางครั้งเนี่ยคุณฟังคำพูดของเขาอาจจะขัดหูขัดใจหน่อยนะผมแต่จริงๆแล้วเขาเป็นห่วงคุณมากนะผมแล้วก็มีความอบอุ่นให้กับคนรักมากๆนะผมคนคนนี้เป็นสายดูแลนะเป็นสายดูแลถึงแม้จะแอบแข็งอยู่ข้างในก็ตามนะผมค่อนข้างจะเป็นคนที่ ดีคนนึงเลยนะครับแต่นิสัยเขาอาจจะแปลกๆและคนอาจจะอ่านเขาลำบากสักนิดนึงนะครับสำหรับเนื้อคู่ที่ชาวราศีกรกฎจะได้พบเจอนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูดวงความรักของคุณกับเขากันบ้างดีกว่านะครับผมว่าดวงความรักของคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะครับเอามาดูฝั่งเขาก่อนว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะครับผมขอ ความรู้สึกนะครับของคนที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ ให้กับชาวราศีกรกฎนะครับผม ขอคนที่ คนคนนี้นะผมคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูแลคุณได้เป็นอย่างดีนะผมค่อนข้างจะมีความรักแบบว่าพัฒนากับคุณไปแบบดูแลกันและกันนะผมในบางคนอาจจะดูแลเรื่องการเงินการทองก็เป็นไปได้นะผมเขารู้สึกว่าคุณน่ะค่อนข้างจะเป็นคนที่อะไรครับคนที่อยู่เคียงข้างเขาคนที่พร้อมจะเข้าใจเขาอยู่เสมอๆนะครับผมแล้วก็ในบางคนอาจจะดูแลการเงินการทองกันและกันก็เป็นไปได้นะผมไม่ว่าจะเป็นคุณดูแลเขาหรือเขาดูแลคุณก็ตามนะผมแล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะสงบนะเวลาที่เขาได้อยู่ใกล้คุณนะครับผมเขาจะรู้สึกเหมือนกับว่า คุณเป็นที่พักใจของเขานะครับผมเพราะคนคนนี้เป็นคนที่เหมือนกับว่าเวลาที่เขาวางตัวของคนอื่นเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะรักษามารยาททางสังคมนึกออกไหมครับเขาจะค่อนข้างรักษามารยาททางสังคมแล้วเขาค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าฝืนกับความรู้สึกข้างในนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เขาอยู่กับคุณเขาจะรู้สึกผ่อนคลายมากที่สุดนะครับผมและเขาจะรู้สึกว่าเขามีอะไรเขาสามารถคุยกับคุณได้ทุกเรื่องนะครับผมระบายให้คุณฟังได้ทุกเรื่องเอ้ยคนนี้ยังไงคนนู้นยังไงเขาจะสามารถมาบ่นให้คุณฟังได้ ซึ่งคุณเป็นคนเดียวที่เขาจะผ่อนคลายมากที่สุดนะครับผมและเขาก็เป็นอาจจะเป็นคนที่รู้จักคุณมาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นคนในแดนไกลของคุณก็เป็นไปได้นะผมแต่ว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าสงบสบายใจผ่อนคลายนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่คิดดีกับคุณนะครับผมหวังดีกับคุณมากๆถึงแม้ว่าในบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะมีความปากร้ายกับคุณบ้างก็ตามนะผมเขาอาจจะมีความแบบจ้ำจี้จ้ำไชหรืออะไรต่างๆแต่นั้นเป็นนิสัยส่วนตัวของเขานะครับผมแต่เขาหวังดีให้กับคุณเสมอๆนะครับผมและคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ชอบชวนคุณไปทำบุญทำเข้าวัดเข้าวาอยู่บ่อยๆก็เป็นไปได้นะผมถือว่าเป็นสายธรรมะธรรมโมคนหนึ่งเลยนะผมแล้วเขาก็มีความรู้สึกถึงความเป็นผู้ให้กับคุณนะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมอย่างที่บอกนะถ้าเขาเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นสายเปย์คนหนึ่งนะครับผมอย่างที่บอกมาตั้งแต่เมื่อกี้นะหรือว่าถ้าเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะผมอาจจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญในการดูแลเอาใจใส่มากๆนะผมแต่สิ่งที่เขาเป็นข้อเสียของเขาแล้วก็เป็นข้อดีมากๆของเขาด้วยนะผมเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงสูง แต่ก็มีความเอาแต่ใจมากๆพอสมควรเหมือนกันสำหรับคุณนะครับผมอย่างที่บอกว่าสำหรับคนอื่นเนี่ยเขาเป็นคนที่เป็นมิตรเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่อะไรแต่กับคุณเนี่ยเฮ้ยคุณต้องฟังเขานะผมเขาจะข่มคุณอยู่ตลอดเวลานะผมถึงแม้แต่ไม่ใช่ว่าข่มแล้วไม่ดีนะผมเขาจะเป็นลักษณะที่เขาเป็นห่วงคุณนะครับผมเขาเป็นห่วงคุณเขามีความรู้สึกว่าอยากจะให้คุณอยากจะให้คุณดีอยากจะให้คุณอะไรอย่างนู้นอย่างนี้นะครับไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีความลักษณะของการติดใช้อำนาจกับคุณนะครับผมคือคุณต้องฟังเขาอย่างเดียวเลยนะครับผมฟังคนอื่นหรือทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนะผมทุกสิ่งทุกอย่างพอคุณไม่ทำตามเขาเนี่ยโอ้ยเอาละงอนแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคนคนนี้มีความเป็นเผด็จการนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นเผด็จการที่เขาซ่อนอยู่ข้างในนึกออกไหมครับแล้วเขาไม่สามารถไปใช้คนอื่นได้เขาก็เลยมาลงกับคุณนี่แหละครับผมคุณจะเป็นคนที่รองรับความเป็นเผด็จการของเขาอย่างแบบว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาคนนี้จะเป็นคนที่ติดใช้อำนาจกับคุณอยู่บ่อยๆนะผมค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองสูงพอสมควรเลยนะครับถือไพ่ The Emperor เลยนะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมแต่เขาก็มีความมั่นคงแล้วก็มีความหวังดีให้กับคุณมากๆด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับคนที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ให้กับชาวราศีกรกฎนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าเขาเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับเนื้อคู่ของชาวราศีกรกฎนะครับผม ขอเนื้อคู่ของชาวราศีกรกฎนะครับว่าเขาเป็นยังไง โอ้สายปั่นป่วนสายชวนทะเลาะสายเผด็จการตัวจริงเลยนะครับผม Sword ขึ้นมาอีก3ใบเป็นการขยายความกับ The Emperor นะผมเขาเป็นคนที่ไม่ยอมคุณเอาซะเลยนะผมเขาเป็นคนที่ไม่ยอมคุณถ้าคุณได้ไปเถียงกับเขานะครับผมเขาแบบเถียงแบบเอาเป็นเอาตายแล้วก็งอนคุณไป8วัน10วันเลยนะผมคุณต้องง้อเขาจนเหนื่อยเลยนะคนคนนี้เนี่ยไม่ยอมท่าเดียวเลยนะครับผมมีความมั่นอกมั่นใจตัวเองสูงมากนะผมซึ่ง เขาไม่แสดงกับคนอื่นนึกออกว่าคนอื่นไม่มีใครรู้เลยว่าเขาเป็นคนแบบว่าแข็งหรือว่าเป็นคนที่มีความเป็นเผด็จการขนาดนี้นะผมเพราะอย่างที่บอกว่าบุคลิกภายนอกเขาเนี่ยมีความอ่อนโยนนุ่มนิ่มมีความอ่อนน้อมถ่อมตนกับคนอื่นของเขามากๆแต่กับคุณเนี่ยแหละครับผมเขาก็เลยมาเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วผมเขาจะแบบว่าไม่ยอมคุณหน้าเดียวเลยนะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมทุกอย่างที่คุณทำนะครับผมเขาจะเป็นคนที่บงการชีวิตคุณทั้งหมดนะครับผมคุณจะเจอกับคนสายบงการนะผมสายบงการสายเผด็จการสายทุกอย่างเนี่ยคุณจะต้องทำตามเขาอย่างเดียวนะผมถ้าคุณไปขัดใจเขาเมื่อไหร่นะเป็นเรื่องนะครับผมแต่เขาก็เป็นคนที่พร้อมจะดูแลพร้อมจะปกป้องคุณอยู่เสมอๆนะผมอย่างที่บอกนะเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าเหมือนกับจะพูดจะบ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่จริงๆแล้วเขาหวังดีกับคุณที่สุดนะครับผมแล้วเขาอยากให้คุณแบบว่ามีชีวิตที่ดีนะผมอยากจะดูแลอยากจะเอาใจใส่นะผมแล้วก็ในบางคนอย่างที่บอกอาจจะเป็นสายเปย์นะแต่การที่เปย์ของเขาเนี่ยเขาจะแบบว่าเหมือนกับเปย์เหมือนพ่อปกครองลูกหรือเหมือนแม่ปกครองลูกเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคนคนนี้นะผมคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันมีแฟนหรือฉันมีพ่อหรือฉันมีแม่กันแน่วะนะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วเขาก็จะเป็นคนที่น่ารักวันไหนที่เขาจะหวานกับคุณนะครับผมเขาก็จะหวานหวานเขาก็จะมีความแบบว่ามาออดอ้อนมาเอาใจคุณนะครับผมแต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะมีความแบบว่าข่มคุณอยู่ตลอดเวลาซะมากกว่าแต่คุณจะรู้สึกได้เลยนะว่าถึงแม้เขาจะมีความเป็นเผด็จการถึงแม้เขาจะข่มเขาจะอะไรก็ตามแต่เขาก็มีความหวังดีแล้วก็มีความเป็นผู้ให้ให้กับคุณอยู่เสมอๆนะครับผมสำหรับคนที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ให้กับชาวราศีกรกฎคนนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผมมาดูในฝั่งคุณบ้างแล้วผมว่าคุณรู้สึกกับคนที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ของคุณคนนี้ยังไงนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมขอความรู้สึกนะครับ ของชาวราศีกรกฎนะครับผม กับคนที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ ให้กับคุณคนนี้ด้วยนะครับผม โอ้ยสำหรับคนคนนี้นะผมสำหรับคนคนนี้เนี่ยคุณจะค่อนข้างจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับการที่เขาจะเป็นคนที่อยากจะเอาชนะคุณอยู่ตลอดเวลานะผมเขาเป็นคนที่อยากจะเอาชนะคุณอยู่ตลอดเวลาคุณพูดอะไรก็จะไม่ได้เลยนะผมคุณพูดอะไรก็ไม่ได้เขาจะมีอย่างที่บอกเขาเป็นคนที่ข่มคุณอยู่ตลอดเวลาในบางครั้งเนี่ยคุณก็รู้สึกแบบอยากจะลุกขึ้นมาต่อต้านบ้างเหมือนกันนะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วนะผมเขาจะเป็นคนที่ดูแลคุณค่อนข้างจะดีนะผมและอย่างที่บอกนะก็นิสัยของเขาก็จะเป็นสามถ้วยเนาะก็แปลว่าเขาอาจจะเป็นทุกอย่างให้กับคุณได้เลยนะครับผมเป็นทั้งคนรักเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องแต่หนักออกทางเป็นพ่อเป็นแม่ซะมากกว่าแล้วผมแต่เขาก็จะเป็นคนที่คุยกับคุณได้ทุกเรื่องนะผมพร้อมจะรับฟังคุณอยู่เสมอๆถึงแม้ในบางครั้งเนี่ยฟังคุณไปก็จะบ่นคุณไปด่าคุณไปก็ตามนะผมแต่การด่าการบ่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นความหวังดีที่คุณรู้สึกอยู่เสมอๆนะครับผมแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดมากๆนะผมคุณจะมองว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดมีความคิดที่แบบ ไม่รู้คิดได้ยังไงนะผมแล้วก็มักจะคิดถูกต้องอยู่เสมอๆด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็ในบางคนเนี่ยอาจจะมีเซนส์อะไรแปลกๆด้วยนะครับผมและเซนส์ของเขาเนี่ยมักจะถูกต้องอยู่เสมอๆนะครับผมคุณจะรู้สึกถึงว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่ฉลาดมากๆนะผมฉลาดค่อนข้างจะเหนือกว่าคนอื่นหลายเท่านะผมแต่ในบางครั้งเนี่ยด้วยความที่เจ้าอารมณ์ของเขาแล้วผมด้วยความที่เจ้าอารมณ์เผด็จการของเขามากเกินไปแล้วผมทำให้คุณก็รู้สึกแบบอึดอัดรู้สึกแบบอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะครับผมอาจจะเป็นความรู้สึกบางทีเนี่ยคุณก็อยากจะแปลงร่างไปแบบต่อสู้กับเขาแต่คุณก็สู้เขาไม่ได้ทุกทีนะผมค่อนข้างจะแพ้ทางเขานะสุดสมมติว่าคุณไปงอนเขานะครับผมสุดท้ายแล้วคุณต้องไปฝ่ายไปงอเขาเองซะอย่างนั้นนะครับผมสิ่งที่เขาเป็นนะเขาจะเป็นคนที่เวลาที่เขาโกรธขึ้นมาเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะอารมณ์แรงนะแต่ว่าเขาจะเป็นคนอารมณ์แรงแบบเงียบๆนิ่งๆนะคนสไตล์นี้นะผมจะเป็นคนที่แบบว่าไม่กระตกกระตากนะผมเวลาที่เขาโกรธคุณขึ้นมาทีเนี่ยบางทีเงียบไม่พูดกับคุณเป็นวันๆแล้วบางทีแบบว่าตัดสายทิ้งแล้วก็หายไปเลยก็มีเช่นกันนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะผมเขาก็จะเป็นคนที่พร้อมยืนอยู่เคียงข้างคุณอยู่เสมอๆนะครับผมพร้อมยืนอยู่เคียงข้างคุณพร้อมจะเป็นฝ่ายสนับสนุนคุณแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ทุกเรื่องนะผมคนคนนี้ค่อนข้างจะรักและห่วงคุณมากๆนะผมถึงแม้การแสดงออกทางความรู้สึกของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดูร้ายค่อนข้างจะดูแบบว่าไม่เหมือนชาวบ้านก็ตามนะผมแต่ก็จะเป็นคนที่รักแล้วก็มีความเอาใจใส่คุณมากๆคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎสำหรับเนื้อคู่ที่คุณจะได้พบเจอคนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าเขาเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับเขานะครับผม สำหรับที่คุณรู้สึกกับเขานะครับผม คนคนนี้นะครับผมคนคนนี้นี่สร้างความเครียดให้คุณอยู่ตลอดเวลานะผมเขาเป็นคนที่อย่างที่บอกเขาบงการชีวิตคุณมากเกินไปบางทีคุณก็เครียดนะผมบางทีคุณก็ทำตัวไม่ถูกนะผมคุณก็อึดอัดเหมือนกันนะแล้วก็ต้องใช้ความปลงกับเขามากๆนะผมคุณต้องปล่อยวางกับสิ่งที่เขาเป็นนะครับผมกับความรู้สึกว่าอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงของเขานะผมกับอะไรต่างๆเหมือนกับว่าคุณก็ปลงปลงปล่อยๆเขาไปเถอะเพราะยังไงเนี่ยคุณก็รู้สึกได้ว่าเขาเป็นคนที่รักและหวังดีกับคุณนั่นแหละครับผมเพราะฉะนั้นแล้วความรู้สึกที่คุณมีก็เอาพอสมควรวะให้สัก9เต็ม10ก็แล้วกันนะครับผมคุณก็มีความสุขนั่นแหละที่อยู่กับเขานะผมแต่ถ้าเขาลดเรื่องอารมณ์ลงได้นิดนึงก็จะดีมากๆสำหรับชาวราศีกรกฎสำหรับเนื้อคู่ที่คุณจะได้พบเจอในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2565 นี้นะครับผม แล้วสำหรับวันนี้นะครับผมก็จบคำทำนายของชาวราศีกรกฎเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ